เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะมีสินเชื่อตัวหนึ่งของธนาคารออมสินที่ช่วยเหลือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระจากโควิด สิบเก้า ใช่ไหม พอผ่านการเวลามา สาม ปีครับคุณผู้ชมจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าธนาคารออมสินเนี่ยมีการออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือคนที่ไปกู้เงินในปี หกสาม ช่วงนั้นน่ะที่เป็นโควิดอาชีพอิสระนะ แล้วช่วยเหลือเรื่องอะไรรู้ไหมช่วยเรื่องไม่ให้ติดปัญหาหนี้เสีย เอ็น พี แอล เพราะว่าคนที่ไปกู้ในช่วงนั้นน่ะไปกู้แล้วชำระคืนไม่ไหว แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าจำนวนที่ชำระคืนไม่ไหวคือ หกแสนสามหมื่น คน โดยที่ธนาคารออมสินเนี่ยจะต้องเอาเงินสำรองประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยเพื่อมาชดเชยตรงนี้นะฮะ บอกเลยว่าคนที่อยากได้คนที่พร้อมที่จะแบบชำระคืนไม่ได้ แต่ว่าคนที่ไม่พร้อมได้อันนี้งงมากนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่านโยบายหล่อๆของเขาเนี่ยมันจะดำเนินการไปได้ยังไงบ้าง ยังไงก็เอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายแล้วกัน ทั้งผู้ให้บริการและทั้งผู้บริการนะครับผมขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับผม